สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน ร่วมกับสำนักงานสถิติแห่งชาติ จัดการประชุมชี้แจงมาตรฐานการจัดทำบัญชี ข้อมูลภาครัฐ ครั้งที่ หนึ่ง เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญ ที่จะช่วยให้ผู้ใช้ข้อมูลในหน่วยงาน สามารถใช้ประโยชน์ข้อมูลสำคัญของภาครัฐ ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ลดค่าใช้จ่าย ในการเก็บข้อมูลซ้ำซ้อน และเกิดธรรมาภิบาลข้อมูลภาครัฐ โดยรวบรวมให้เป็นบัญชีข้อมูลภาครัฐ หรือ Government Data Catalog
บทบาทของสพรในการขับเคลื่อนตัว Data Catalog นะครับ โดยปี หกสี่ เนี่ยจะเป็นการนำร่องนะครับ มีหน่วยงานของรัฐที่สนใจเข้าร่วมโครงการนี้ประมาณเกือบ สองร้อย หน่วยงานนะครับ ก็มีการออกมาตรฐานเรื่องบัญชีรายชื่อข้อมูลนะครับ จัดทำเป็นแนวทางในลักษณะที่เป็นไกด์ไลน์นะครับ แล้วก็ ขณะเดียวกันเราก็มีการจัดกิจกรรมสัมมนาเชิงวิชาการนะครับ ในการเวิร์กช็อปร่วมกับหน่วยงานที่เข้ามานำร่อง ถ้าพูดถึงเรื่องความสำคัญของ Data Catalog เนี่ยนะ ต้องยอมรับว่าในโลกยุคปัจจุบันเนี่ย ปัจจัยความสำเร็จในการบริหารองค์กร รวมไปถึงเรื่องของการให้บริการสาธารณะของหน่วยงานภาครัฐเนี่ยก็คือตัวข้อมูลนะครับ บัญชีรายชื่อข้อมูลภาครัฐนี้เองเนี่ยนะครับ จะเป็นแหล่งรวบรวมว่าข้อมูลของแต่ละหน่วยงานเนี่ยมีข้อมูลอะไรที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้ แบ่งเป็นประเภทข้อมูลที่เปิดเผยต่อสาธารณะได้ ในขณะเดียวกันถ้าเป็นข้อมูลที่มีชั้นความลับจำเป็นจะต้องมีเงื่อนไขในการเข้าถึงข้อมูลนะครับ ในอนาคตเนี่ยเราวางโครงสร้างของการที่จะนำไปเชื่อมต่อกับศูนย์กลางแลกเปลี่ยนข้อมูลกลางภาครัฐนะครับ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวก แล้วก็ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างหน่วยงานของรัฐได้อย่างสะดวกและรวดเร็วครับ